นิยายเสียงเรื่องนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่อิงจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ไทย สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีโครงเรื่องหลักอ้างอิงจากพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา และบันทึกประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เนื้อหาบางส่วนมีการเสริมแต่งในเชิงสิ่งเพื่อให้เข้าใจง่าย และเข้าถึงผู้ฟัง โดยหลีกเลี่ยงการบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือการโจมตีใดๆ ต่อชนชาติหรือศาสนาใด โปรดรับฟังด้วยจิตที่เปิดกว้าง และร่วมภาคภูมิใจในเกียรติประวัติของบรรพชนไทย ผู้ไม่เคยยอมจำนนต่ออธรรมใดๆ
สู่มหาสงคราม ปฐมบทแห่งการพิชิตละแวกตอนที่ 1ณแผ่นดินสยามยามเมื่อกรุงศรีอยุธยาฟื้นคืนจากเถ้าธุลีแห่งสงคราม สู่ความรุ่งโรจน์ภายใต้พระบารมีแห่งองค์วีรกษัตริย์ผู้กล้าหาญ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
หลังจากที่ทรงกอบกู้เอกราชจากพม่าและปราบปรามหัวเมืองต่างๆให้กลับมาเป็นปึกแผ่นพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่ยังคงรออยู่เบื้องหน้า แม้แผ่นดินสยามจะสงบสุขได้ไม่นานนะแต่ทางทิศบุรพาณอาณาจักรละแวกหรือกัมพูชาในปัจจุบันกลับยังคงสร้างความเดือดร้อนไม่หยุดหย่อน นับตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาอ่อนแอลงในอดีตกองทัพละแวกภายใต้การนำของพระยาละแวกได้ฉวยโอกาสเข้าปล้นสะดมหัวเมืองชายแดนของสยามอยู่เนืองๆสร้างความเสียหายและทุกข์เข็ญแก่ราษฎรอย่างแสนสาหัส การกระทำอันอุกอาจเหล่านี้มิใช่เพียงการรุกรานดินแดนแต่ยังเป็นการหยามเกียรติและศักดิ์ศรีของราชอาณาจักรสยาม ในท้องพระโรงอโนอาของกรุงศรีอยุธยา พระองค์นเรศวรประทับบนพระที่นั่ง ด้วยพระพักตร์ที่เคร่งขรึมแต่แววพระเนตรฉายแววแห่งความเด็ดเดี่ยว การรุกรานของ Lovek นั้นเกินจะทนเราได้ให้โอกาสพวกเขามามากพอแล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสั่งสอนให้พวกเขารู้ถึงอำนาจแห่งสยาม เหล่าขุนศึกและแม่ทัพนายกองที่เฝ้าฟังต่างก้มกราบรับพระราชโองการด้วยความฮึกเหิม พระราชโองการประกาศสิทธิ์จากองค์จอมทัพได้จุดประกายไฟแห่งการเตรียมศึกครั้งใหญ่ทั่วทั้งกรุงศรีอยุธยาพลันคึกคักไปด้วยเสียงเตรียมการ กำลังพลนับแสนถูกระดมพลจากหัวเมืองน้อยใหญ่อาวุธยุโทโธปกรณ์ถูกจัดเตรียมเสบียงอาหารถูกลำเลียงการฝึกซ้อมทัพดำเนินไปอย่างเข้มข้นเพื่อเป้าหมายเดียวคือการพิชิตละแวกให้ราบคาบ สมเด็จพระนเรศวรทรงบัญชาการด้วยพระองค์เอง ทรงวางแผนยุทธศาสตร์อย่างรอบคอบ ทุกรายละเอียดถูกพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้การศึกครั้งนี้เป็นไปอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว พระองค์ทรงทราบดีว่าการศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแก้แค้น แต่เป็นการสร้างความมั่นคงให้แก่แผ่นดินสยามไปอีกยาวนาน เปลวไฟแห่งมหาสงครามกำลังจะลุกโชนขึ้นอีกครั้ง การเดินทัพอันยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังจะถูกจารึกไว้ด้วยพระนามแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
การเคลื่อนทัพอันยิ่งใหญ่ เส้นทางสู่ละแวกตอนที่ 2
อรุณรุ่งแห่งวันอันเป็นประวัติศาสตร์ได้มาถึง ทั่วทั้งพระนครศรีอยุธยาตื่นขึ้นด้วยเสียงแห่งการเคลื่อนไหว เสียงแห่งการเตรียมพร้อมสู่มหาสงคราม จากประตูเมืองอันโออากองทัพอันเกรียงไกรของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เริ่มเคลื่อนพลออกจากกรุงศรีอยุธยา มุ่งหน้าสู่ทิศบูรพาสู่ดินแดนละแวก กำลังพลนับแสนนายประกอบด้วยทหารราบทหารม้าพลช้างและพลปืนใหญ่ เคลื่อนขบวนยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาดุจสายน้ำเชี่ยวที่พร้อมจะกวาดล้างทุกสิ่งขวางหน้า ธงชัยเฉลิมพลโบกสะบัดพลิ้วไหวเหนือขบวนทัพสะท้อนแสงอรุณยามเช้าดุจจะประกาศความยิ่งใหญ่และแสนยานุภาพแห่งสยามให้ทั่วล่าประจักษ์ สมเด็จพระนเรศวรทรงประทับบนหลังช้างทรงพระยาชัยยานุภาพ ทรงเครื่องยุทธภัณฑ์เต็มยศ พระพักตร์เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว แววพระเนตรจับจ้องไปยังเส้นทางเบื้องหน้า เบื้องหลังพระองค์คือเหล่าแม่ทัพนายกองผู้มากประสบการณ์ อาทิ สมเด็จพระเอกาทศรส พระอนุชาผู้เคียงข้างทุกสมรภูมิ พระยาจักรี พระยาพระคลัง และขุนศึกคู่พระทัยอีกมากมาย เส้นทางสู่ละแวกนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ กองทัพต้องเผชิญกับภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งป่าทึบภูเขาสูงชัน และแม่น้ำลำคลองที่ขวางกั้น แต่ด้วยพระปรีชาสามารถขององค์จอมทัพและความอดทนเข้มแข็งของเหล่าทหารหาญ ทุกอุปสรรคจึงถูกฝ่าฟันไปได้ทีละน้อย การเดินทัพครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนย้ายกำลังพล แต่เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของสมเด็จพระนเรศวรที่จะนำความสงบสุขกลับคืนสู่หัวเมืองชายแดน และขจัดภัยคุกคามจากละแวกให้สิ้นซาก เสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาลถูกลำเลียงไปพร้อมกับกองทัพการจัดการเส้นทางที่ซับซ้อนนี้ต้องอาศัยการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้ทหารทุกนายมีกำลังกายพร้อมรบอยู่เสมอ วันแล้ววันเล่าที่กองทัพสยามรุกคืบไปข้างหน้า ทิ้งรอยเท้าแห่งความมุ่งมั่นไว้บนผืนแผ่นดิน ใกล้เข้าสู่เป้าหมาย เมืองละแวก โปรดติดตามตอนต่อไปในสมเด็จพระนเรศวรตีเมืองละแวกแตกอุปสรรคและยุทธวิธีระหว่างทางสู่ชัยชนะ